เติมเงินถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต้อง Elastic Shop ครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับ 3,200 บาท จะเหลือแค่ 2,300 บาท โอ้โห พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้ว เนี่ยพี่หมีเติมมา 6 ปีแล้วนะ พี่หมีบอกเลย พี่หมีเพิ่งได้สปอนเซอร์เนี่ย เศร้า แต่ว่าอันนี้พี่หมีบอกเลยว่า ถ้าน้องๆจะไปเติมที่ไหนเนี่ย อย่าเลยครับ มาเติมที่นี่ดีกว่า 3,200 หรือ 2,300 บาท พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็อย่างแพ็ค 1,600 บาท เหลือแค่ 1,660 โอ้ พระเจ้าจอร์จมันถูกอะไรขนาดนี้ โอ้โห และอย่างแพ็คอย่างเงี้ย1,000 บาทเนี่ยจะเหลือแค่ 700 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถ add ไลน์แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะของ Elastic Shop อะครับ สามารถโทรศัพท์ไปหาได้นะครับ จะมีคุณบ้ากับคุณฟ้าเสียงน่ารักเสียงใสบริการดีนะครับ หมีโลหมีโลหมีใช้บ่อย โอ้ยหมีมีข้าวกินแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆที่เติมก็อย่าลืมบอกนะครับ ว่าเติมกับพี่หมีนะครับ พี่หมีจะได้ตังค์กินข้าวเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ เราไปเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะ สวัสดีครับ วันนี้พี่หมี Luckybear นะครับ วันนี้พี่หมีจะมาเปิดหาคริสแดง ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า โดยที่พี่หมีเตรียมไว้เนี่ย มีแพ็คอัศวินฟรีเนี่ย10 ครั้งเนี่ย5บี้ 7,200 แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวก็จะเติมต่อครับผม เดี๋ยวลองดูนะว่าพี่หมีทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ โอ้โห มา อันนี้เปิดตัวแรกนำร่องก่อนเผื่อมีชัย <laughs> เอาละ10 ทีลุย มาแกจงมา แกจงมา แกจงมา โอ้โห ออกเหลืองอ่ะ เศร้าหมีเศร้า โอ้โห ใจคอมจะไม่ออกแดงเดิงอะไรแบบ จบตู้ง่ายๆสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้บ้างเลยเหรอ คือคราวที่แล้วอ่ะพี่หมีไม่ได้อัดคลิปนะ แต่ว่าดีแสงพี่หมีเปิดไป 40,000 บี้ไม่ได้ด้วยนะ ต้องไปเปิดตู้การันตีต่อ ถึงจะได้ โอ้โห ออกเหลืองอีก หมีเศร้า เอาละ มาขออีกสักที โอ้ยออกเถอะโอ้ยเหลืองอีกแล้ว โอ้ใจคอที่พี่หมีต้องล้างตู้แม่งทุกตู้หรือไงวะเนี่ย โอ้โคตรเศร้า พี่หมีว่าหลายๆคนก็น่าจะอารมณ์เดียวกับพี่หมีใช่ไหม <laughs> เอาอย่างน้อยถ้ามันต้องการันตีจริงขอเลยแบบไม่ได้รังเกียจนะ อย่าออกแกะ แล้วก็อย่าออกไอรีนสาวกับไอรีนแม่กูแบบกูจะ50แล้วอะไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอะ <laughs> โอ้ยออกเถอะแดงบ้างเถอะโอ้โหเหลืองอีกแล้วโอ้โหหมีหงาย <laughs> มาไม่ยอมหมีไม่ยอมหมีไม่ยอมนี่ แดงบ้างเหอะแม่หมอคนสวยโอ้แม่หมอไม่ไหวแล้วเอาตอนนี้คือบี้หมดแล้วครับแต่ว่า เดี๋ยวบี้ใกล้หมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเติมต่อครับ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ต้องเอาให้ได้ครับคิดแดงมันจำเป็นเอาง่ายๆของมันต้องมีอ่ะ เอาต่อ โอ้ยตื่นเต้นแดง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 เหลืองอีกแล้วอ่ะ ออกเหลืองเหลืองอะไรออกเหลืองออกแดงแบบจบเร็วๆบ้างไม่ได้หรอจะได้แบบ อีกรอบหนึ่ง หมีหงาย หัวเราะสู้หัวเราะสู้บี้เหลือแค่ 1,700 แล้ว สงสัยว่าต้องเติมเพิ่มว่ะ นี่คือบี้ฟรีนะครับที่ได้จาก PVP ครับอย่างที่พี่หมีบอกอะเราพยายามแรง 5,500 ขึ้นไปมันจะได้บี้ 3,400 ต่ออาทิตย์เราก็เก็บไปเนาะ แต่รู้สึกเก็บไปเหมือนจะเสียฟรีเลย ไปลงกับแม่หมอที่อะไรหมดตัวทุกที <laughs> หมีเศร้าหมีเศร้า เอาเปิดต่อเปิดต่อครับมา วันนี้แหละคลิปแดงขอแค่การันตีเดียวก็ได้ถ้ามาสวยๆขอการันตีเดียวจบๆไปเลยเนาะสงสารหมีเหอะหมีขี้เกียจเติม เพราะว่าช่วงนี้ต้องแบบไปหาข้อมูลของเกาหลีด้วยครับมองตัวพี่หมีก็ไม่มีไงทีนี้มันก็ต้องมาใช้ตังเติมนิดนึงอะไรแบบนี้แล้วแบบโอ้โห2เซฟก็ไม่ไหวนะ หมดเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวขอเปิดแบบ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยลองเปิดตัวเดียวดูเผื่อออก <laughs> โอ้ยแม่หมอคนสวย <laughs> จะเป็นคนสวยแล้วเนี่ยขอสักนิดนึงออกแดงออกอะไรบ้างเหอะ ใจคอให้พี่จะใจคอต้องให้หมีการันตีอย่างเดียวก็ไม่ไหวแล้วเว้ยทุกตู้ <laughs> ฟ้าอีกแล้วแม่หมอขอแดงคลิกนึงเองนะขอแดงขอแดงเถอะไม่ต้องการันตี140ก็ได้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> อ่ะครับหมดแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้พี่หมีไปเติมมาใหม่ละกูสู้ละสู้ตายเลย มาต้องเอาให้ได้คิดวันนี้คิดต้องออกอะไรวันนี้ขอหน่อยแค่ตัวแดงไม่ได้แดงบวกแล้วเว้ย แบบขอแบบการันตีตู้เดียวก็ได้จบไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งเปิดเพิ่มเพราะว่าคิดแดงมันจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นนี่จะไม่เอาเลยนะ อีกแล้ว เนี่ยจะการันตี140แล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยครับ <laughs> หมีเศร้าอ่ะ หมีโกรธ นะขออีกแพ็คนึงมาผมก็ต้องออกกันหน่อยแล้วแดงโอ้โหฟ้าอีกแล้ว ใจคอตู้นี้มันจะมีแต่ฟ้ากับเหลืองหรือไงวะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะเนี่ยบอกเลยหมีบอกเลยหมีไม่ปลื้ม แม่หมอคนสวยขอเถอะนะขอแบบจบๆไปนะแม่หมอนะ แต่แบบขี้เกียจเติมแล้ว <laughs> อันนี้ก็เกิน เอาละครับตอนนี้เราใกล้จะครบการันตีแล้วนะครับดูซิว่าเราจะได้ไหมครับ โอ้โหยังเหลืองอีกอะคือยังไงก็การันตีแล้วแหละว่ามัน129แล้วอะ มันจะไม่ได้แล้วอะ โอ้เหลืองอีกแล้วโอ้ยใจคอถ้ามันจะออกแดง แม่งเหลือแค่2ตัว141ละกด10ใบไปเลยปะยังไงยังไงก็ได้ละเผื่อจะได้แดง2นะเผื่อฟุกนี่ เอา คือไม่ได้คือคงไม่ต้องดีใจอ่ะมัน 141การันตีอ่ะ
I will sever this nightmare.
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรว้าวว้าวเฮ้ยฉันจะตัดฟ้าเอ้ยได้ถ้าตัดฝันร้ายเนี่ยคิดแน่นอน
Welcome to hell.
เย้ ในที่สุดก็ได้เอ้ยโอ้โหเป็นครั้งแรกที่เปิดตู้การันตีครั้งแรกแล้วได้นะดีมันไม่รุนแรงนะเนี่ยเป็นแบบหอกแม่หอกคารินเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ไม่ไหวว่ะปวดจิตมากคือแม่งจะเร็วว่า50แล้ว <laughs> เย้ ได้คิดแล้วจบกันไปสักที เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆวันนี้เปิดคิดกันแล้วเป็นไงบ้างครับโดยส่วนตัววันนี้พี่หมีก็จะบอกว่าดีก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันการันตีอะแต่ว่ายังดีที่การันตีแล้วยังได้ไงก็ขอให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับที่เปิดอะวันนี้คงมีคนต้องแบบน่าจะเปิดแทบทุกคนเลยแหละยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้คิดกันทุกคนนะครับแล้วก็อย่าไปออกน้องแกะอย่าไปออกไอรีนร่างแม่มากนะ <laughs> อันนี้คืออวยพรนะครับเย้ได้แล้วนะที่สุดเลยว่า15โอ้โหเดี๋ยวต้องจัดแล้วแหละอย่างนี้ต้องปั่นแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปลุยหอไปลุยเนื้อเรื่องต่อเลยครับ โอ้โหเป็นไง อย่างหล่ออย่างหล่อ โดยคิดเนี่ยอย่างที่พี่หมีเคยรีวิวนะจะ มี passive บวกคิคือคิดอยู่กับใครก็ดีหมดอะครับจริงๆยิ่งไปอยู่กับโคแดงก็ดียิ่งไปดูกับ
Time to get moving.
damage หลักเงี้ยมีโคแดงมีเซแดงมีเดลมีมิสพวกนี้คือคู่กับ คิดดีมากครับเพราะว่า passive มันจะส่งผลกันแล้วก็เวลาเพื่อนๆเล่นก็อย่าลืมใช้แผน critical ด้วยนะครับมันจะบวกคี10ด้วยของคีเนี่ยที่พี่หมีเคยลองรีวิวในเวล42มันบวกคี16ถ้าเวล60มันจะบวกประมาณ20ซึ่งดีมากคิดง่ายๆเพื่อนๆแผนบวก10บวก passive คีอีก20แล้วก็บวกของคีในตัวละครที่ใส่บวกอีก60บวก16บวก10 26แล้วก็บวกอีก6ประมาณ62รวมๆก็80แล้วครับ80กว่าซึ่งจะทำให้ส่งผลทำให้โคแดงเนี่ยเร่งอัตรา damage ได้สูงยิงสัก10ทีติดคีสัก7สัก8ก็คือสุดแล้วครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับยังไงขอให้เพื่อนๆเปิดได้คิดทุกคนนะครับรักนะครับจุ๊บๆฮี ให้ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับอย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมากถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ 3,200 เหลือ 2,340 1,600 เหลือ 1,170 โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับแล้วก็ 1,000 บาทเหลือ 715 นะแล้วก็ยังมีแพ็กเกจ แบบ mission แบบรายเดือนคือเอาง่ายๆทุกแพ็คอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพงแถมคุยง่ายสะอาดปลอดภัยแน่นอน 5 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะแนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็น100 คนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่า เติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี